ชมพู่อารยาเผยข่าวดีเตรียมเป็นคุณแม่หลังตั้งท้องได้2 เดือนฮั่นอิสริยะชวนแฟนคลับทำบุญวันเกิดย้อนหลังดอมเหตระกูลกับฉายาจอมขโมยซีนในละครราชินีหมอลำทั้งหมดนี้ใน วันบันเทิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการวันบันเทิงครับผม
พบกันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เย็นๆแบบนี้กับดิฉันเดียลิลลี่แมคกราค่ะ
และผมออฟชัยนนท์จันเต็มครับผม
นี่เรารู้นะว่าอยู่กล้องนี้แล้ว <laughs> SMS มานะคะ
<laughs>
4642001ค่ะ
พูดคุยกันได้นะฮะวันนี้มีข่าวใหญ่หลายข่าวเลยอย่างเช่นเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องช็อกวงการก็ว่าได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาว่านางเอกสาวหมิวลลิตากับสามีก็คือสารวัตรก้องนะฮะแยกทางกัน
ค่ะ โอ
ลือกันมาระยะหนึ่งแล้วนะฮะจะจริงไม่จริงอย่างไรนะครับ
้
ไปติดตามพร้อมกับข่าวบันเทิงอื่นๆเลยครับ
ถือว่าเป็นข่าวรักร้าวที่สะเทือนสถาบันครอบครัวไม่น้อยเมื่อมีกระแสข่าวลือออกมาว่าอดีตนางเอกมอม้ากับสามีนายตำรวจตัดสินใจแยกทางกันเป็นที่เรียบร้อยงานนี้เหล่านักสืบขาเผือกต่างก็พุ่งเป้าไปที่อดีตนางเอกอย่างมิวลลิตาและสารวัตรก้องเพราะว่าก่อนหน้านี้เองทั้งคู่ก็เคยมีกระแสข่าวเตียงหักออกมาเป็นระยะระยะและแม้ว่าจะยังไม่มีการยืนยันจากปากของทั้งคู่แต่คนใกล้ชิดก็เผยเลยค่ะว่าอดีตสามีภรรยาได้เดินทางไปจดทะเบียนหย่ากันที่สำนักงานเขตดอนเมืองพร้อมทำข้อตกลงว่าฝ่ายของสาวมิวจะรับหน้าที่เป็นผู้ปกครองของลูกชายอย่างน้องแพลงต้อนและน้องอีตันด้วยตัวเองเรียกว่าปิดตำนานรัก 16 ปีลงอย่างน่าใจหายเพราะว่าทั้งคู่นั้นได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคู่รักต้นแบบแถมยังมีตำแหน่งครอบครัวตัวอย่างพ่วงท้ายมาอีกด้วยยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ในที่สุดก็จะได้ใช้สถานะคุณพ่อคุณแม่แล้วล่ะค่ะสำหรับคู่สามีภรรยาชมพู่อารยาและหนุ่มน็อตวิสรุตที่เมื่อไม่นานมานี้เองม้าออนภาพี่สาวคนสนิทของสาวชมพู่ก็ได้ออกมาเผยข่าวดีผ่านทางรายการทีวีรายการหนึ่งว่านางเอกสาวได้ตั้งท้อง2 เดือนแล้วแถมผู้จัดการส่วนตัวอย่างพี่หวานเจี๊ยบก็ได้โพสต์ภาพของหนุ่มน็อตที่ยืนเฝ้าสาวชมพู่อยู่ข้างเตียงพร้อมแคปชั่นมีความสุขชื่นมื่นงานเนี้ยสร้างความสุขให้ตระกูลลังสีสิงห์พิพัฒน์ไม่น้อยเพราะแววมานะคะว่าหนูน้อยผู้มีบุญคนนี้อาจจะเป็นหลานชายคนแรกของตระกูลซะด้วยยังไงก็ยินดีกับทั้งคู่ด้วยละกันค่ะ
เพื่อหน้าเลยค่ะที่รัก
คนทำงานหน้าดำน่าจะเป็นพี่มากกว่า
อุ้ยอะไรจะน่าอิจฉาขนาดนั้นล่ะคะคุณตั้งแต่แต่งงานใช้ชีวิตคู่กับศรีภรรยาอย่างนิวเคลียร์หรรษาอดีตคาสโนวาอย่างดีเจเพชรจาก็สิ้นลายกลายเป็นสามีดีเด่นเอาอกเอาใจทุกอย่างจนชาวเน็ตเนี่ยต่างพากันยกฉายาทาสเมียให้ไปเลย
ทาสเมียทาสเมียทาสเมีย
สงสัยว่าที่ดูแลดีขนาดนี้เป็นเพราะว่าเตรียมร่างกายคุณภรรยาให้พร้อมสำหรับการปั๊มทายาทเพราะว่าแววมาว่าทั้งคู่นั้นวางแผนเปิดอู่แบบด่วนจีรีบปรึกษาคุณหมอทันทีชนิดที่เรียกได้ว่าอยากจะให้มีลูกซะวันนี้พรุ่งนี้มันซะเลยละค่ะ
นี่เดือนกุมภามีนาน่าจะท้องแล้ว
โอ้โห ตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะแข็งแรงไม่หวั่นใจค่ะเพราะว่าที่อยากแต่งเพราะว่าอยากมีน้องอยู่แล้วไง
ไม่มีเนาะแข็งแรงมาก
ก็พร้อมมาก
สู้ๆนะคะ
จริงๆนิวเคลียร์ก็ยังเด็กไม่น่าจะยากนะคะส่วนพี่เพชรจ้าเขาก็ดูแบบ
ครับ ฟิต
<laughs> เออถูก <laughs> ดูแบบ
แหมท่าคุณนี่ <laughs> ฟิตร่างกาย
<laughs> เอานี่แนะนำหรือว่าบางทีจะให้ไปให้พี่วูดดี้เป่าท้องให้เอาไหม
อะไร ทำไมล่ะฮะ
เพราะว่าที่ผ่านมานี่เขาก็เป่าท้องจนเนี่ยตั้งท้องไปแล้วหลายคนเลยนะ
คือดาราสาวคนไหนไปเจอพี่วูดดี้โดนเป่าท้องปุ๊บท้องหมดเลย
อย่างพี่วูดดี้เขาบอกว่าอย่างชมพู่เนี่ยเขาเคยเป่าท้องมาแล้วนะ
ฮะ ก็เลยป่องเลย
ใช่ถูกต้องแล้วก็ที่ผ่านมาจริงๆก็มีอีกหลายคนเลยด้วยนะคะไม่แน่ไม่แน่ลองดูแล้วกันพ่อหมอวูดดี้
ครับ ผมเป่าบ้าง
ว้ายไม่ใช่แล้วยังไม่ต้อง
อ๋อ
จะไปท้องกับใครล่ะคะคุณ
เออ ไม่น่าท้อง
ค่ะ
นะฮะเอาส่วนช่วงหน้านะครับใครที่คิดถึงหนุ่มเท้าไฟอย่างฮั่นอิสริยะนะฮะเรามีภาพบรรยากาศงานทำบุญวันเกิดมาฝากกันนะครับสักครู่เดียวครับ
อยู่กันต่อกับวันบันเทิงออฟและเดียนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะมีเรื่องราวของหนุ่มฮั่นนี่เรามีภาพบรรยากาศของหนุ่มฮั่นนะคะที่ได้ใช้เวลาดีๆในวันเกิดร่วมกับแฟนคลับนะคะแล้วก็มีกิจกรรมมากมายแถมยังได้บุญกันทั่วหน้าอีกด้วยบรรยากาศเนี่ยจะน่ารักอบอุ่นขนาดไหนไปชมเลยค่ะ
ครับผม เออ ครับผม
ถือโอกาสในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 29 ปีบริบูรณ์หนุ่มตีคาแดสอย่างฮั่นอิสริยะ ก็ขอร่วมทำบุญพร้อมกับจัดฉลองวันเกิดย้อนหลัง ร่วมกับแฟนคลับกว่า 200 คน ในชื่องานที่ว่า Han's Birthday Charity 2017 ด้วยบรรยากาศที่เป็นกันเองแบบสุดๆ ซึ่งหนุ่มฮั่นก็ได้สมทบทุนทำบุญร่วมกับแฟนคลับ เพื่อนำเงินไปมอบให้กับมูลนิธิเด็กโรคหัวใจ ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เป็นจำนวนเงินกว่า 120,000 บาท เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และในงานนี้เองเหล่าแฟนคลับคนรักฮั่นก็ได้ทำเซอร์ไพรส์พิเศษด้วยโชว์เพลงสุดน่ารัก พร้อมกับเค้กวันเกิดก้อนโต โดยมีตัวแทนจากแฟนคลับบ้านต่างๆ อาทิเช่น บ้านแกงส้ม โตโน่ ฤทธิ์ กัน กัง และตั้มวราวุธ มาเป็นตัวแทนมอบของขวัญ ก่อนที่หนุ่มฮั่นจะนำพวงมาลัยมากราบคุณแม่ผู้ให้กำเนิด และของขวัญชิ้นพิเศษที่หนุ่มฮั่นได้ทำให้กับคุณแม่และตัวเอง นั่นก็คือการปลดหนี้ทั้งหมดได้สำเร็จนั่นเองค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองในปีนี้คือเราสามารถแบบ เขาเรียกว่าปลดหนี้ทุกอย่างในชีวิตได้หมดแล้วอะไรเงี้ยครับผมที่เคยแบบมีมาอะไรเงี้ย ชีวิตหลังจากนี้ไปก็เป็นช่วงเขาเรียกว่า ก่อร่างสร้างตัว เก็บเกี่ยวชีวิตให้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมแบบ ทำในสิ่งที่อยากทำให้มากขึ้นเมื่อไม่นานผมก็เพิ่งบอกคุณแม่ไปอะไรเงี้ยครับมันหมดแล้วนะอะไรเงี้ยเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะอะไรเงี้ยคุณแม่เขาก็โอเคอะไรเงี้ยเขาก็ดีใจขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะฮะที่จัดงานคล้ายวันเกิดวันนี้ให้แล้วก็ ขอให้ทุกคนนะฮะมี ความสุขมากๆนะครับผมขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็ขอให้ผลบุญในวันนี้เนี่ยส่งผลที่ดีต่อทุกคนตลอดไปครับผมขอบคุณครับ
โอ้โห
Happy Birthday หนุ่มฮั่นย้อนหลังด้วยนะคะโอ้โหน่ารักมากๆนะหล่อน่ารักเต้นเก่งแล้วก็กตัญญูด้วยนะคะเขาบอกแล้วใช่ไหมว่าตอนนี้เนี่ยเขาใช้หนี้หมดแล้ว
ครับ อืม อืม ใช
เราก็ยินดีกับเขาด้วยจริงๆนะคะตอนนี้อยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัว
่ อืม
ฮั่นปะเราสร้างตัวไปด้วยกัน
อะฮะ เดี๋ยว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 
ฮะ
เขาชวนคุณเหรอ
เขาไม่ได้ชวนไง
แต่คุณจะไปสร้างเนื้อสร้างตัวกับเขา
ก็เขาพูดว่าเขาจะสร้างตัวเผื่อจะสร้างไปพร้อมๆกัน
อ๋อตื่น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 นะเอออาจจะสร้างหนี้นะคุณไปอ่ะ
มาใช้ชีวิตร่วมกันจะได้มีหนี้มากขึ้น
โอ้โหนี่ตอนนี้โรงเรียนสอนเต้นเขานี่กำลังบูมนะ
<laughs> ใช
หลายค่นนี่เลือกเรียนเต้นที่โรงเรียนของคุณฮั่นนะฮะ
ธุรกิจไปได้ดีค่ะ
ครับผมแฟนคลับก็ไปร่วมงานก็ได้บุญด้วยเรียกว่า happy กันทั่วหน้าทุกๆฝ่ายเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราไปพักกันก่อนนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้าจะพาไปบุกกองละครราชินีหมอลำเห็นในจอพี่ดอมเนี่ยหรือว่า
ครับ
พี่ศักดิ์เนี่ยเขาน่าสงสารมากเลยนะคะบอกเลยว่าเบื้องหลังนี่แย่งซีนสุดๆจะแย่งเป็นแบบไหนช่วงหน้ามาติดตามค่ะ
อืม
เรียกได้ว่าดราม่าตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะสำหรับราชินีหมอลำตั้งแต่ตอนแรกที่ออกอากาศยันตอนนี้ยังดราม่าอยู่เลย
ครับ ใช่ฮะ
สำหรับคู่ของพี่ศักดิ์กับพินเนี่ยนะคะหรือว่าพี่ดอมเหตระกูลกับพี่กวางกมลชนกเนี่ยนะคะมีเหตุที่ทำให้โชคชะตาเนี่ยทำให้เขาทั้งสองคนต้องพรากจากกันแล้วก็ขลาดกันไปขลาดกันมาขลาดกันไปขลาดกันมาขลาดไปขลาด <laughs> ไม่คือมันรู้สึกอย่างนี้ไงเพราะว่า
ครับ อืม พอ แม่ อ๋อมันไม่เจอกันสักที่
ใช ค่ะก็ชุบชุบอ่ะจะไปหาพี่ศักดิ์อ่ะเดินหายไปอ้าวไม่ได้ให้ไปเจอ
อ่ะก็ขาดกันไปขาดกันมาขาดกันพอโม
มาค่ะกัน <laughs> นี่แหละค่ะผู้ชมแต่ว่าคืนนี้ เขาทั้ง
ก็จะขาด
ไม่ค่ะไม่คาดแล้วค่ะเขาจะได้มาเจอกันแล้วค่ะ
นี่แหละแต่ว่าก่อนที่เราจะไปติดตามความเข้มข้นวินาทีที่เขาจะได้เจอกันนะฮะวันนี้เรามีเบื้องหลังสนุกๆนะครับเมื่อพี่ดอมเหตระกูล
ค่ะ
รับบทเป็นชายตาบอดโอ้ในจอนี่ดราม่าสุดๆ
สงสาร เลย
แต่ว่านักแสดงทุกคนการันตีว่านี่คือคนที่ขโมยซีนของละครเรื่องนี้
ขโมยได้ยังไง
นี่แหละอยากรู้ตามพี่อุ้มขจรกิจไปเลยครับ
ไม่ใช่บทบาทที่ใครจะเล่นก็ได้นะคะ กับผู้ชายตาบอดที่ต้องดราม่าน้ำตานองเกือบทั้งเรื่องอย่างบทศักดิ์ในละครเรื่องราชินีหมอลำที่พี่ดอมเหตระกูล สามารถถ่ายทอดบทนี้ออกมาได้ตรงใจผู้กำกับการแสดงสุดๆเลยล่ะค่ะ
ในเมื่อแม่เขาไม่อยู่แล้ว พ่อว่า เรากลับบ้านกันเถอะ
เฮ้ยถ้าไม่ใช่พี่ดอมแล้วจะเป็นใครวะ ที่มีศักยภาพเพียงพอกับตัวละครศักดิ์ตอบว่าไม่ผิดคาด เพราะพี่ดอมก็ทำได้ดีมากในตัวละครนั้นๆแล้ว นางก็จะเป็นคนที่ถูกกล่าวขานมากๆจากใครหลายๆคนว่าขโมย
ขโมยซีน
คือ นางก็เล่นของนางไปเรื่อยทุกคนก็คุยไปคุยไปนางก็น้ำตาหยด แมะ แมะคือพี่ดอมจะอินกับตัวละครน่ะอินกับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของตัวละครศักดิ์
นี่มาหาพ่อมาลูกมา มาลูกมามาลูกมาลูกมาไม่เป็นไรหรอกลูก
โอ้โหพี่ดอมเหตระกูลเป็นคนที่เล่นเก่งมากแทบจะไม่มีการเทคเลยพี่ดอมนะเราไปเล่นกับเขาเนี่ยเรารู้สึกว่านี่เขาเป็นตาบอดจริงๆเลยนะเพราะในขณะที่พอกล้องตัดไปที่อื่นเนี่ยเราก็แกล้งทำหน้าทำตาใส่เขาเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะคะแล้วก็พี่ดอมเนี่ยตอนบทร้องไห้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนับ1 2 3น้ำตาหยดแมะแมะแมะ ในซีนที่เขามีความรักความอบอุ่นเราก็จะรู้สึกว่าหวานใจไปกับความรักความอบอุ่นของเขาเลยเล่นเก่งมากๆค่ะพี่ดอมค่ะ
เห็นได้ยินมาว่าเป็นจอมขโมยซีนด้วยพี่ดอมเหตระกูล
โอ้โหคือแบบว่าคนอื่นเขาเล่นกันแทบตายนู่นนี่นั่นนะพอท้ายมาจบพี่ดอมยืนน้ำตาไหลอยู่ข้างหลังโอ้โหกล้องก็ต้องมา insert พี่ดอม
ใช่ขโมยซีนเก่งมาก
แล้วทุกคนที่เล่นกันมาทั้งหมดทั้งซีน
ยกมือไหว้
ยกมือไหว้
โอ้โห
อย่างน้อยลูกของพี่ก็โตแล้ว เขาก็ยังดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่ง ส่วนพี่ พี่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยจะได้มีเรี่ยวมีแรงออกไปตามหาเขา แล้วถ้าพี่ล้มป่วยขึ้นมา ลูกของพี่จะลำบากแค่ไหน
และความเลอค่าของละครราชินีหมอลำนอกจากเรื่องราวจะเข้มข้นบทเพลงจะไพเราะแล้วการแสดงขั้นเทพของนักแสดงคุณภาพอย่างดอมเหตระกูลกับกวางกมลชนกก็จะทำให้คุณผู้ชมน้ำตาไหลไปกับตัวละครโดยไม่รู้ตัวอย่างแน่นอนค่ะ
นิ่มลูก นิ่มอยู่ไหนจ๊ะลูก
นิ่มอยู่นี่จ้ะพ่อ ใครก็ไม่รู้จ้ะพ่อ
แต่ว่านะเขาร้องไห้ใหญ่เลย
หรือว่าคุณพูดไม่ได้
หลังจากที่ตามหาสามีและลูกมานานหลายปีเมื่อได้มีโอกาสเจอหน้าแล้วพินจะจัดการกับชีวิตยังไงเธอจะทิ้งอนาคตบทบาทราชินีหมอลำเพื่อมาอยู่กับครอบครัวที่โหยหามาทั้งชีวิตหรือไม่ ติดตามชมได้ในละครราชินีหมอลำคืนนี้ 20:00 นค่ะ
น้าเป็นอะไรเหรอจ๊ะ
ใครจะนิ่ม
เนี่ยคือเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน
ครับ
ต้องบอกเลยว่าโอ้โหเศร้ามากอุตส่าห์ได้เจอกันแล้วนะคะแต่ว่าคือก็ตัดสินใจที่จะไม่พูด
ครับ
ให้พี่ศักดิ์เนี่ยได้รู้ว่าเนี่ยคือพิน
ครับผม
นะคะแต่ว่าก็เอาแบบเหมือนให้เงินไว้เขาก็สงสารอะไรอย่างนี้แล้วก็ได้เจอกันแล้วแต่เมื่อคืนนี้เป็นฉากร้องไห้แบบดราม่าหนักมากเราดูฉากนี้ไปเมื่อคืนก็แอบน้ำตาซึมไปด้วยเพราะสงสารน่ะ
เอาเงิน ใช
นะคะเพ่ราะฉะนั้นเนี่ยติดตามกันให้ได้แต่พูดถึงชีวิตเรื่องของการดราม่าเนี่ยในเรื่องหลายๆคนจะบอกว่าคำนางเนี่ยก็น่าสงสารเพราะว่าต้องพาพ่อที่ตาบอดออกมาตามหาแม่ต้องทำงานต้องอะไรอีกแบบนี้คำนางว่าดราม่าแล้วดราม่ากว่าคือพี่ดอมเนี่ยที่เขาบอกว่าขโมยซีนก็ตอนนี้เลย
ครับ ใช่โอ้โหน้ำตาไหล
คือขโมยซีนไม่ได้ขโมยแบบอะไรเลยนะคะหมายถึงว่าคนอื่นเนี่ยเขาก็เล่นเศร้ากันมาหนักสุดๆเลยแต่สุดท้ายพอมาปิดที่พี่ดอมปั๊บเนี่ย
โอ้โหคือเล่นดีมากดีจัดเลย
โอ้โห ดราม่าหนักสุดแล้วเลยนะคะเพราะฉะนั้นน่าสงสารจริงๆนะคะ
ครับ
แต่ว่าคืนนี้ค่ะต้องติดตามกันเพราะว่าคำนาง
ครับ
จะได้ขึ้นร้องเพลงแล้วนะคะแล้วไปเข้าตาเจ้าของค่ายเพลงด้วย
นี
ถามเลย่ว่าเด็กคนนี้เป็นใครเพราะฉะนั้นติดตามให้กำลังใจกันนะคะว่าคำนางจะได้เป็นนักร้องหรือเปล่าค่ะ
สองทุ่มครึ่งคืนนี้นะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปถึง สองทุ่มครึ่ง
ค่ะ
ทุ่ม 45 กับซิทคอมบางรักซอย 9/1 นะฮะตอนนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
มีลูกที่กำลังวัยรุ่นวัยว้าวุ่นวัยฮอร์โมนเปลี่ยนเนี่ยต้องดูให้ดีเลยเพราะว่าสอนได้เยอะมากนะครับเพราะว่าตอนนี้คุณพ่อชัดเจนกำลังพยายามทำทุกวิถีทางนะฮะอยากจะล้วงความลับของลูกชายอย่างชัดแจ้ง
ค่ะ เออ
ซ่อนอะไรไว้เวลาเก็บอะไรไว้ในคอมโพสอะไรไว้หรือเปล่าเอ๊ะตกลงเป็นคนยังไงชอบใคร นะฮะแต่ว่าก็เกิดดราม่าขึ้นเพราะว่าเพื่อนข้างบ้านกำลังจะย้ายออกอีก
นั่นไง
ทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปต้องรอติดตามทุ่ม 45 ครับ
ใช่อย่าลืมต่อยาวๆกับราชินีหมอลำด้วยเลยนะคะ
ครับ
วันนี้หมดเวลาของวันบันเทิงแล้วนะคะอย่าลืมกลับมาติดตามเราสองคนได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ